ตอนนี้เนชั่นของเรากำลังทำโปรเจกต์นะอยากอยากบอกต่อจริงๆเนชั่นปันน้ำใจให้ถึงบ้านมอบกล่องยังชีพส่งตรงถึงหน้าบ้าน ปลอดภัยและไร้การสัมผัสนะครับ คุณผู้ชมขอรับการช่วยเหลือเข้ามาได้เลยนะครับที่ inbox ของเพจเนชั่นทีวียี่สิบสองย้ำนะครับ inbox ของเพจเนชั่นทีวียี่สิบสองนะครับ ส่งขอรับความช่วยเหลือเข้ามา เบื้องต้นขอเป็นพี่น้องประชาชนในสิบจังหวัดแต่ ถ้าอาการหนักแบบชลบุรีเมื่อสักครู่เนี่ยก็ขอเข้ามาได้ เพราะรัฐบาลตีกรอบสิบจังหวัดรู้สึกว่ามันจะไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ความเดือดร้อน ในปัจจุบันละ คุณจะได้กล่องที่มีของบริจาคของกินของใช้ที่จำเป็นเวลาอยู่บ้านเนี่ยชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดใหญ่เลยจะส่งไปให้ถึงบ้านเลย หรือพี่น้องประชาชนคนไหนไม่ถนัดเล่นโซเชียลมีเดีย ก็โทรศัพท์ได้นะครับเอาวิธีแบบง่ายๆโทรศัพท์ได้ตั้งแต่เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็น มาที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สอง ศูนย์ จะโทรให้ยายข้างบ้านก็ได้เพราะเห็นว่าโอ้โหยายข้างบ้านลำบากเหลือเกิน เดี๋ยวจะไปขอบ้านเลขที่มาให้แล้วคุยกับเจ้าหน้าที่ของเนชั่นทีวี มาเอาของจากเราไม่ต้องไปกางมุ้งแบบนั้น นะเห็นแล้วเจ็บปวด ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ลำบากยากเห็นกันจริงๆและคุณผู้ชมจะได้เห็นเหตุการณ์ต่อจากนี้ครับ